มาค่ะ คอนเทนต์นี้คือแฟนเรากับมือที่3จะเลิกกันเมื่อไหร่ แล้วตอนนี้เขาเป็นยังไงบ้างนะคะ ถ้าใครอยากรู้ว่าแฟนเรากับมือที่3ตอนนี้เขามีพฤติกรรมอะไรกันบ้าง ให้เราตั้งจิตอธิษฐานแล้วเลือกดีๆนะคะ นี่กองที่1ค่ะ กองที่2และกองที่3ค่ะ ตั้งจิตดีๆนะ นี่กองที่1กองที่2และกองที่3จ้ะ ไปเลยจ้ะ เริ่มกองที่1ค่ะ ใครอยากรู้บ้างตื่นเต้นมากเลยเนาะกองที่1ดูซิว่าอีมือที่3กับแฟนเราตอนนี้มันสถานการณ์เป็นไงอุ้ยตายแล้วตอนนี้มันทะเลาะกันจ้า มันทะเลาะกันอยู่ รับรองเลิกกันแน่ บอกเลยว่าเลิกกันแน่แม่พูดเลยนะคะ บอกเลยว่าเลิกกันแน่แม่พูดเลยนะคะ ตอนนี้ค่ะแฟนเรากับมือที่3จากที่มันเคยหลงรักกันนะคะ ตอนนี้มันเริ่มจบแล้วค่ะ มันเริ่มจบแล้วนะคะ มันเริ่มทะเลาะเบาะแว้งนะคะ มันเริ่มไม่ไว้ใจกัน เริ่มทะเลาะเบาะแว้งยังไงมันก็ต้องจบค่ะ จบภายใน3เดือนนี้แน่นอน3เดือนนี้นะคะสำหรับกองที่1นะคะ มันเลิกกันแน่นอนไม่ต้องกลัวนะคะ เตรียมตัวนะคะชัยโยโหฮิวได้เลยนะคะสำหรับกองต่อไปนะคะ เป็นกองที่2ดูซิว่าแฟนเรากับมือที่3มันทำอะไรกันอยู่นะคะ กองที่2ปึ้ง ตอนนี้มันยังรักกันดีอยู่ไหมแล้วมันจะเลิกกันเมื่อไหร่จ้า ถามว่ากองนี้ก็เช่นเดียวกันนะคะ บอกเลยนะคะว่าตอนนี้มือที่3ก็พยายามจะดีกับแฟนเรามาก แต่แฟนเราก็แอบคิดถึงเราไม่ได้นะคะ บอกเลยว่าเดี๋ยวนะคะ ประมาณอีก3เดือนนะคะอย่าเพิ่งดีใจว่าเขาจะกลับมาหรือเปล่านะ เดี๋ยวเขาจะติดต่อกลับมา เพราะตอนนี้นะคะ มือที่3พยายามมากให้แฟนเรารัก แต่แฟนเรารู้สึกว่าเริ่มหนักอกหนักใจเริ่มคิดถึงเราแล้ว อีกประมาณ3เดือนเขาจะติดต่อกลับมานะ ไม่3เดือนก็3อาทิตย์นะจ๊ะดีใจด้วยจ้ะอ่ะโอเคมาดูกองที่3ค่ะว่ามือที่3กับแฟนเราตอนนี้สถานการณ์เป็นไงมั่งแล้วมันจะได้เลิกกันไหมนะคะ มันจะได้เลิกกันไหมมานะคะโอ้ยกองนี้ก็แอบไป กองนี้แอบเศร้าเล็กๆนะคะ คือตอนนี้นะคะบอกเลยว่าเขากำลังมีความสุขกันมากๆนะคะ น้องขาตัดใจเลยจ้ะตอนนี้มีความสุขมากๆแต่ถามว่ามีความสุขมากระดับไหน ผู้หญิงเองอ่ะมันก็แอบกลัวเหมือนกันว่าแฟนเรานะจะกลับไปหาเรานะคะ แต่ก็อย่างว่าล่ะค่ะยังไงนะคะเขายังเลิกกันไม่ได้ค่ะนะคะ เอาเป็นว่าช่วงนี้เขาเป็นคู่กันเนาะน้องไม่ต้องรอแล้วนะคะ น้องไปต่อไม่ต้องรอแล้วค่ะ ยังไงมันก็ยังรักกันอยู่ก็ขอขอบคุณสำหรับทุกๆคนที่เข้ามาดูนะคะ คนไหนยังไม่เคยกดติดตามเรา คนไหนยังไม่เคยกดหัวใจนะคะ และคนไหนยังไม่เคยแชร์ให้เราทำให้หน่อยนะคะ อยากคุยอยากได้คุยสนทนากันบ้างในใต้คอมเมนต์เนาะนะคะ ฝากด้วยนะคะ ฝากหมอดูโอ๋เล็กด้วยนะจ๊ะอ้อมอกอ้อมใจแล้วเราจะมาดูกันเยอะๆคนไหนอยากดูดวงส่วนตัวนะคะ คลิกลิงก์ที่โปรไฟล์ได้นะคะ แล้วเราจะเจอกันค่ะสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย